เอ้ยเช้าแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายกัน เฮ้ เฮ้ ตอนนี้เราแต่งตัวเตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ น้ำมันรถหมด ไปไม่ได้ เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์ไปรถตู้กันดีกว่า รอแป๊บเดียว เฮ้ยรถตู้มาแล้วเรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดเชียงราย ระหว่างเดินทาง เราลองท้องด้วยข้าวเหนียวปิ้ง และแล้ว ผมก็มาถึง แพเปียกแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ
ใช่ครับไอ้เสมครับผม เอฟ ซี เลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเชียงราย เจิมเนี่ยหนึ่งสองสามอาเจิม ลุงชัยเป็นคนดังขึ้นลงมาจากรถเลย
แพเปียกผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ไว้กลับมาเล่นพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานก่อนนะครับ ครับมาถึงเชียงรายแล้วครับเรามาแวะกินข้าวต้มปลากันก่อนนะครับ ข้าวต้มปลาอร่อยมากครับ
ครับผมหลังจากกินข้าวต้มปลาเสร็จนะครับ ผมและทีมงานขับรถออกมาเลยครับเพราะว่าขี้เกียจรอ ลุงชัยลาวาครับ เข้าห้องน้ำนานมาก ผมคิดว่าน่าจะออกทั้งไส้ทั้งตับทั้งไต ออกมาหมดแล้วครับเพราะว่าเป็นตัวปัญหาครับ ไปที่ไหนก็ จะเข้าห้องน้ำอย่างเดียวเลย บอกให้ใส่แพมเพิร์สแกก็ไม่ใส่ครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย คลิปนี้สนับสนุนอย่าลืมนะครับ ข้าวเหนียวปิ้งป้าบูน แวะปั๊มแม่ขจานนะครับ สนับสนุนมาสามอัน อร่อยมากครับรสถั่วดำ ผมยังมีพระด้วยครับผมมีพระด้วยครับมา
ผมก็มีครับครูบาเจ้าศรีวิชัยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมมีพระเดินทางปลอดภัยไร้กังวลครับ
ตามรักบนครับ นักบุญแห่งล้านนาครับ
เสื้อผมด้วย ครับผมใครอยากได้ไปเอาร้านข้าวต้มสวนภู เมื่อกี้ที่แวะลุงชัยยังอยู่ตรงนั้นครับไปได้เลยครับ
กินข้าวต้มปลาเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำทีมงานและรถตู้ หายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยจะทิ้งผมไว้ตรงนี้